พ่ออยากจะเอามือหยิบให้เหลือเกินแต่กลัวมือขาด ฮะ อุ้ยนี่นี่ลงไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดำนี่ม้าดำน้ำอุ้ย อุ้ยม้าดำน้ำลงไปมินิน นี่ตัวเล็กบอกมารอแล้วมารออยู่แล้วเออโอ้ อุ้ยแย่งกันแย่งกันมินินนี่ตัวใหญ่ก็แย่งตัวเล็กไปแล้ว เอาให้เลยเออนั่นแหละสำเร็จเอออุ้ยมันผุย <laughs> มันผุยออกมา
มินินฟินเฟอร์
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่โซน ม้าแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมินินเขาจะซื้อแครอทไปป้อนม้าแคระแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับมินินกำลังจะมา ป้อนแครอทให้ม้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ามินินป้อนเลยนี่ตัวเล็กไงตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กเขาอยากกิน <laughs> ตัวใหญ่บอกแบ่งมั่งแบ่งมั่งเอออ่ะ
Okay.
นี่ให้ตัวเล็กก่อน อ่ะให้ตัวใหญ่ก่อนก็ได้อ่ะ โอ้โห นะให้ตัวเล็กเลยให้ตัวเล็กเลย นี่ตัวเล็กบอกมารอแล้วมารออยู่แล้วเออโอ้ โอ้แย่งกันแย่งกันมินินนี่ตัวใหญ่ก็แย่งตัวเล็กไปแล้ว อ่า โอ้ยเก่งมากเออ มาเดี๋ยวพ่อจะล่อตัวใหญ่ให้นะครับมินินเขาอยากให้แครอทตัวเล็กนะครับ อ่ะตัวใหญ่มานี่เร็ว ไม่ยอมมามินินโอ้ตอนนี้มินินเขาจะ เขาพยายามจะป้อนแครอทตัวเล็กนะครับ
Okay.
เออดังนี้ตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่มันรู้ว่ามินินน่ะใจดีมันก็เลยวิ่งตามใช่ไหม เอาให้เลยเออนั่นแหละสำเร็จเออวิมันผุย <laughs> มันผุยออกมาไม่ไม่มันลนมันลนอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยทำไมมันผุยออกอีกแล้ว มันบอกว่าเย็นไปหรือเปล่า ตัวใหญ่
พ่อรอตัวใหญ่หน่อย
มาเดี๋ยวพ่อรอตัวใหญ่ให้มินินเตรียมป้อนตัวเล็กนะ
นี่ตัวใหญ่
สีเทา
อย่าไปแย่งคนอื่นทำไม
เอออย่าไปแย่งคนอื่นทำไมนี่ แย่งตัวเล็กทำไมนะ อ่ะเอาตัวเล็กกิน โอ๊ยโอ๊ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มามินินล่อไว้สิ
รอไว้
กินแล้วกินแล้ว
นี่รอไว้เดี๋ยวพี่รอไว้
โอ้
อยู่ในน้ำนู่นเหรอ
เออหล่นน้ำอ่ะ โอ้นี่นี่เขาตะกุยเขาอยากจะได้ในน้ำอ่ะ มันอยู่ในน้ำอ่ะ โอ้นี่นี่นี่เขา เขาจุ่มลงไปกินเลยอ่ะนี่แครอทมันหล่นไปในน้ำอ่ะเพื่อนๆนี่
เอาตัวเล็กเอาบ้างสิ
พ่ออยากจะเอามือหยิบให้เหลือเกินอ่ะกลัวมือขาด นะ โอ้นี่นี่ลงไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดำนี่ม้าดำน้ำอุ้ย อุ้ยม้าดำน้ำลงไปมินินโอ้โห
มาลีน
สมาธิเหรอไม่ใช่เรือดำน้ำนี่เขาม้าดำน้ำ โอ
หนึ่งสองสาม
้ นี่เขาแสนรู้นะมินินเนี่ยเขาเขาบอกว่า มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้เนี่ยเอาไม่ได้เลย โอ้นี่ดำใหม่แล้วดำใหม่แล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้ มินินเขากำลังจะล่อม้าไปทางนู้นนะครับ รอไว้รอไว้ นี่ไงมินินพออยู่ได้แล้วโอ้ เอา เอา มินิมินิต้องหักครึ่งแล้วหักครึ่งไปให้ตัวเล็กตัวหนึ่งเออ
Okay.
มินิกำลังให้ตัวเล็กนะครับส่วนตัวใหญ่นี้พ่อกำลังล่อด้วยแครอทอันเล็กครับเพราะว่าตัวเล็กมันไม่ค่อยได้กิน อ่าเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ นี่ นะ สำเร็จแล้วนะเออโอ้ยตัวใหญ่ไปแย่งตัวใหญ่ไปแย่งอีกแล้วโอ้ โอ้ไม่ได้แล้วมินินเขา เขาอาจจะเป็นแม่ลูกกันไงเออให้เขาแย่งไป อืม ถือว่าเราสำเร็จแล้วไงมินินก็ล่ำลา เพื่อนๆตรงนี้เลยกันเนาะอ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มินินพามาเที่ยวใหม่นะครับวันนี้มินินไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยเป็นไรอะเป็นไรอะ ฮะอุ้ยถุงติดหัวเหรอโอ้โห
มินินฟินเฟอร์